เอ้ยอ้วนตันดีแท้นี่แม่ ไม่พี่น้องว่าดุกหมู ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนสมองสุบอลครับที่กำลังเบิ่งกำลังติดตามรับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนันต์ทั่วครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวอยู่ที่กำไรฟาร์มครับ อ่ะครับพี่น้องหาของถือหาใช้เงินครับมาเบิ่งเอา นี่นะครับเนาะนี่ พิกัดบ้านยังก็ครับ พิกัดบ้านหนองบัว ตำบลโสงนกเต็นอำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่น มื้อนี้เอาสิพาไปพอกับเบาโอมครับ ครับสวัสดีเบาโอมครับ
สวัสดีครับปอนั้นครับ
บ้านนี้ ก็พบพอกันคือเก่าเนาะ
ครับผม
ทางการลายมือเติบครับพี่น้องเอามื้อนี้จากรายการครับ
มื้อนี้มีเบิดสิบเอ็ดรายการครับ
สิบเอ็ดรายการครับพี่น้องซื้องวดจากนี้ครับการรับประกัน
การรับประกันขาทกขาถอนครับ ประกันทองก็คือว่าประกันทองครับ
อืม
ขาทกขาถอนกระดูกสุดครับ รับประกันตาม
ระยะ
กติกาสากลนะครับ
ครับระยะเวลาครับ
ระยะสิบห้าวันครับ
สิบห้ามือเนาะ
ครับผม
ส่งได้หลายไปเลยครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลครับผม
ส่งฟรีร้อยโล
แมนครับ
ต่อได้บ่ครับ
ต่อได้ครับต่อได้เบากันได้ครับ
อ่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าต่อเรื่องเด้อเอากันเบอร์แรกตัวแรกกันเนาะ
ครับ ครับ เป็นแม่ม้านครับ แม่ม้านสาวครับ
ท้องแรกครับท้องกับพ่อได้น้อยเนาะ
ครับผม ตัวนี้เป็นท้องตัวครับ
โคมโต
ครับผม
โอ้แดงดีราคาครับเบอร์แรก
หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
นี่พี่น้องเป็นเต่าบ่แดงจึงคืงเน้นๆเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
โอ้คอแข้งขาดี งัว ปล่อยเลี้ยงบ่เคยบ่เคยผูกเด่นบ่
แมนครับ
นี่มันก็สิห้นหาหมูมันแหละครับนี่นี่ งัวสิปล่อย แข้งขาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งนมก็ถือว่าดี การย่างโอ้ยเพิ่นย่างโชว์ให้เบิ่งเลย
ครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยอ้าวพี่น้อง
ท้องสามเดือนครับ
ทองสามเดือนเด้อครับพอโคมโตเนาะ
แมนครับ
นี่พี่น้อง ทองสามเดือนพอโคมโตหนึ่งหมื่นเก้าพันพี่น้องว่าเป็นเตาบ่เนี่ย
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
ได้สดได้หนังดีเนาะ
ครับผม
ได้สีงามพร้อมได้ตัวนี้เนาะ
ครับ
คอขาเล็บโอ้ขอทาครับนมหมดนี่ ดีดีงามงามครับ นี่ครับเบอร์ที่หนึ่งอ่ะพี่น้องมักอยู่เห็นแล้วอยากได้ครับก็โทรมานะครับเนาะนี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับสูงเท่าไหร่ครับ
โอ้ย
อ๋อสามสิบเจ็ด พี่น้องความสูงร้อยสามเจ็ดนี่พอดีพอดี ไปเบิ้งเบอร์สองครับ ครับพี่น้องมานี่ตันจือลือเบอร์สองครับ
ม้านทองครับ
ท้องใดเพิ่นนี่
ทองแรกครับ
ท้องแรกคือกัน
แมนครับ
ราคาเปิดหลายไปเลยครับ
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้าพันครับสาวทองแรกโอ้ตันคักสูงนี่เท่าไหร่หน่อยเนาะ
สูงร้อย สามสิบแปดครับ
สูงอยู่ร้อยสามสิบแปด
สามสิบแปดสามสิบเก้าครับ
เครื่องดำเนาะ
ครับผม
โค่นหางงามด้วยครับเด้อนี่ โค่นหาง
ท้องพริกแดงสามเดือนครับ
ทองกับพริกแดง
ครับผม
อันอันนี้มีใบเพิ่นบ่
มีใบครับ
อ้าวพี่น้องพริกแดงด้วยครับเด้อบ่เนี่ย ได้รุ่น ขาขา ผูกใส่กันแท้เลยพี่น้อง โอ้ ตันดีเนาะ
ครับผม
<coughs> ยิ้มตันบีบบ่บุ่มเด้ครับนี่บีบบ่บุ่มแท้ๆผมว่านี่ มาเบิ่งน้ำลางครับผมไม่ย้อนโอนโตนข้อหน้าหนา สาวทองแรก โอ้ตัวนี้พอเพิ่นก็สิดีเด้เนาะ
แม่นครับ
ตันจือลืออ้าวพี่น้องครับราคานี่ อยากได้เอาไปเป็นนอนเป็นแนวเอาไปเลี้ยงครับงามๆหน้าหนาตันตัน ราคากับพ่อต่อพอฟังโอ้ บ่มีหม่องมุมครับตัวนี้ เบิ่งหม่องใดก็บ่มีหม่องติเครื่องดำปื้อๆเนาะ
ครับผม
อ่านี่คือ เบอร์ที่สองนะครับเด้อ ฮะ ย่างเราเบิ่งก็บ่มีหม่องติดอกครับพี่น้องตำนี้บ่เห็นดอกครับนี่ นี่ครับบ่เห็นตำนี้ดอก
รับประกันตำหนิครับ
อืม เบอร์ที่สามนี่ชุดแม่ลูกเด้อพี่น้องเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่
ครับผม
ชุดแม่ลูกชุดนี้เปิดหลายปานใดครับ
เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันลูกตัวที่ใดเพิ่น
ครับ ลูกตัวแรกครับ
อืมได้สดตัวนี่แม่
ครับผม
หัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูกบ่
แม่นครับ
โอ้หัวโล้นเด้พี่น้อง
แม่เขาออกน้อยๆครับผม
สี สีนี่ก็งามเด้เนาะ อืมสีงามสีงาม น้ำเลี้ยงดีคือสีอึงตึงขึ้น ข้อลูกนี่หนาเลย ลูกนี่คือลูกกันบ้านเนาะ
ครับผม
สองหมื่นเจ็ดพันที่
ครับสองหมื่นเจ็ดพันครับ
อ่ะต่อเอาพี่น้องบ้าน เบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บเอาครับนี่เด้อพี่น้องเบิ่งซึ่ง คอแม่เล็บแม่เล็บลูกเนาะครับเนาะอืม ช่วงหางเอ่อลูกเครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าแม่เพิ่นเครื่องอม
แม่นครับ
บัดนี้นมแหลมดีดีครับนมแม่เพิ่นนะ ปลายแหลมแหลม คอคอถือว่าดีเนาะ
ครับ
สูงกับประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบครับ
แม่เพิ่นเนาะ
ครับผม
อืมอันลูกได้จักเดือนก็ครับลืม
ลูกที่เขาสามเดือนครับ
ลูกอะวางสามเดือน
ครับผม
ประมาณนี้ครับ โอ้หัวโล้นตัวนี้เนาะ
ครับ
รอบๆครับนี่ เป็นที่พี่น้องเบิ่งแล้วเห็นมักบ่แต่ว่าแม่นี่หนังหนังดีเด้อครับแต่มันก็ แม่เพิ่นก็ตกน้ำเลี้ยงแน่เนาะ
ครับ
บัดนี้ก็สิอ้วนขึ้นอยู่ตัวเนาะ
ครับหญ้าหญ้าโป่งครับ
เพราะว่าถึงหญ้าเนี่ย
<laughs>
หญ้าเริ่มมีแล้วเด้พี่น้องบ้านใดก็สิคือสิ
แม่นครับ
ปงแน่เนาะหญ้าเนาะอืมผู้หางวไปเลี้ยงก็ เป็นตาเอาไปเลี้ยงแล้วครับหญ้าเริ่มมีแล้วเนาะ เบอร์สี่
ครับผม
เบอร์สี่กับงัวไทยเลยเนาะ
ครับผม ลูกตัวแม่ครับ
เป็นลูกแม่แค่ชุดแม่ลูกลูกแม่ครับเบอร์สี่โอ้ แม่นี่ สีนวลแต่ให้ลูกแดงพี่น้อง
ครับผม
นี่ครับงัวไทยให้ลูกดี
หนังหนาๆครับลูก
อืมลูกแม่เกินแม่อันเบอร์ซี่นี่ราคาเปิดไรนะครับ
หมื่นเก้าห้าร้อยครับ
นี่พี่น้องชุดแม่ลูกลูกแม่ครับมึงหมื่น เก้าพันห้าร้อยโอ้เป็นตาวอพี่น้องว่าเนี่ยนี่ หนาดีเนาะ
ครับผม
ลูกลูกลูกได้จักเดือนครับนี่
ลูกได้สิเข้าสามเดือนครับ
ลูกสิเข้าสามเดือนลูกตัวใดเพิ่นน้อนี่
ครับ ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
ครับผม
แม่นี่สูงหลายไปเลยเนาะ
สูงร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกลูกนี่ยี่สิบห้าบวกเลยเนาะ
ครับผม ครับผม
โอ้หนังหนาดีครับลูกงามแม่นี่ให้ลูกดีเด้อพี่น้องบ้านนี่ ตัวบ่ใหญ่ดอกแม่แต่ว่าให้ลูกโอ้คัก ข้อขาเล็บนม ดีหมดครับนี่บ่มีตำหนิเลยเด้พี่น้องนี่ นี่ งัวไทยบ้านเฮานี่แล้วอนุรักษ์พันธุ์ไทยไว้ในเด้อพี่น้อง จับง่ายบายง่าย นี่ครับนี่ เนื้อแซ่บ <laughs> บ่ติดมันนี่ครับงัวไทยบ้านเฮา
ครับผม
มันบ่หลายสำหรับ สำหรับพี่น้องอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อ งูเนื้อสิลาบนี่สูงกว่าไทยบ่ได้ครับ นี่คือเบอร์ที่สี่เนาะ
ครับผม
เบอร์ที่ห้าตัวนี้เนาะ
เบอร์ที่ห้าเป็นแม่ลูกตัวเมียครับ
เบอร์ที่ห้ากับแม่ลูกลูกแม่คือกันบ่
ครับผม
อันนี้กับแม่ออก นวลขาวๆด้วยเนาะ โอ้ลูกแดงตัวนี้แม่
ครับลูกแดงอันนี้แม่ท้องแล้วด้วยครับ
ฮะ
แม่ท้องพร้อมครับ
ซื้อสองในสาม
ครับแม่ท้องประกันท้องเพราะว่าผมตรวจท้องแล้ว
โอ้แม่นี่รับประกันท้องครับตรวจท้องแล้ว
ครับผม
ครับชุดเบอร์ที่ห้าเนาะ
ครับผม
เบอร์ที่ห้าซื้อสองได้สามแม่ท้องจักเดือนกว่าครับ
ท้องสองเดือนครับ
ท้องสองเดือนคือสิแม่นท้องพรบ้านเนาะ
ครับผม
แม่นี่สูงเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
เห็นเนาะ
ครับผม
เอาร้อยสี่สิบบวกเห็นลูกในท้องนี่ตัวที่ใดครับ
ตัวที่สองครับลูกในท้องครับ
ลูกในท้องตัวที่สอง ราคาครับ
ราคาสองหมื่นสี่พันบาทครับ
สองหมื่นสี่พันได้สามตัว
ครับผม นี่ครับลูกเขา
เอาลูกมาแล้วครับบัดนี้สองหมื่นสี่พันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ โอ้ก็ถือว่า ให้ลูกดีสุดโตตัวนี้นี่เงาดีเนาะ
ครับผม
ลูกเงาอาลาดีดีครับคอพุ่นเอาข้อหนาคักแท้
ให้ลูกดีครับ
อืมลูกก็สิประมาณสี่สามเดือนเลยติ
ครับผมให้ลูกที่ครับง้อมุนี่
แสดงว่าให้ลูกที่ได้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าลูกเพิ่งสิสามเดือนนี่ไหม สามสี่เดือนนี่บัดนี้
แม่ก็ท้องสองเดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้วแม่นั่นโอ้ลูกสองเดือนนี่ทับไปต้นนี่เนาะ
แม่นครับ ครับผม
ข้อขาเล็บดีครับแม่นี่ นมเห็นอยู่นี่ก็บ่มีติง เล็บก็ถือว่าดีบ่เบี้ยวบ่บิด คอก็ตรง ราคานี่พี่น้องต่อเอาโลดนี่ เครื่องดำเด้แม่นี่ มักลูกเพิ่นวะ
ครับผม
เนาะ ลูกเพิ่นงามครับแม่นี่ลูกเพิ่นงามในราคานี่
แต่ว่าลูกสาวนี่เขาเจ้าของเพิ่นว่ามันเป็นลูกพริกแดงเลยครับ
โอ้เนี่ย
แม่นครับเพิ่นมีใบอยู่แต่ว่าใบเพิ่นหาบ่เห็นเพิ่นว่ามันเป็นลูกพริกแดงครับ
กะ กะย้อนลำตัวมันดีเนาะ
ครับ
มันเห็น คันงัวลูกพอจริงๆมันมันถือตาเฮาตัว แต่มันคือคือ ถือตาเฮาโลดนะ
ครับผม
นี่ครับเนี่ย ไทยผสมกับ บามันเนาะ
แม่นครับ
ออกมาทรงนี่ครับเอ้างามครับราคานี่ เป็นตาเอาไปเลี้ยงแหละครับบ้านนี้พวกไปเลี้ยงอ่ะ
ประกันท้องครับแม่
อ่าซื้อสองในสามรับประกันทองพร้อมเนาะแต่ค่าเท่ากับอีกทีนึงครับ
ครับผม สองหมื่นสี่พันบาทครับ
นี่
ต่อรองได้ครับ
ได้สามตัวเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับมาเบิงเบอร์ที่หกครับบัดนี้เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่คือกัน ตัวใดเป็นแม่ตัวใดเป็นลูก
ตัวนี้เป็นแม่ครับ <laughs> แม่นครับ
ตัวมุมๆเนี่ย ตัวนี้เป็นลูกติ
ครับผม
<laughs>
แม่กับท้องแล้วสามเดือนครับเนี่ย
แม่ท้องสามเดือน
ครับ
เป็นชุดซื้อสองในสาม
แม่นครับ
เบอร์ที่หก
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสองพันครับ
สองหมื่นสองพันความสูงแม่นี่เท่าไหร่ครับ
เกือบร้อยสามสิบแล้วครับ
เกือบร้อยสามสิบแต่ว่าท่านถึงเนาะ
แม่นครับ
ลูกก็เกือบร้อยสามสิบเพื่อกัน
ครับผม
แม่กับลูกพี่น้องบัดนี้ <laughs> แม่ ลูกหนากลัว หนาเนาะ
ครับผม
นี่ครับงัวไทยกับกิ่งอยู่ครับแต่มันให้ลูกดีพี่น้อง ซื้องัวไปเลี้ยงราคาถึกๆครับ หาเลือกเอาแม่ให้ลูกเก่งๆนี่ครับพี่น้อง จักเดือนแล้วครับลูกเพิ่นนี่
ลูกสี่เขาสี่เดือนนี่แหละครับ
สี่เดือนใช่ไหม
ครับผม
<laughs> ผู้ใดเห็นนี่บ่เสียได้ว่าตัวนี้เป็นลูกตัวนั้น <laughs> มันใหญ่ใส่ซ้ำกันตัวนี่แม่พี่น้อง
แม่กับท้องนมลงแล้วครับ
โอ้ยแม่ก็ท้องซื้อสองในสามเอ้า
ครับผม
ดีราคานี่เนาะ
ครับผม ตัวละหมื่น
อันลูกไหนเพิ่นครับเห็นอยู่นี่
ตัวนี้ลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง
ครับตัวที่สามในท้อง
ลูกที่สามท้องโอ้
ครับ
ว้าย เอาไปเลี้ยงเป็นฝูงเนาะ
ครับผม
ไปปล่อยไปปล่อยใส่ปลายางปล่อยน้ำตีนขอกตีนเขาเลี้ยงโอ้คู่นี่ พี่น้องคันแม่นเนื้อนี่ โอ้จะมันสิแขนได้เนื้อหลายเนาะ
ครับผม
แขนอันตันทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้อง
ถ้าขายแต่ลูกสาวก็สิบ่ได้ใกล้ได้ทุนคืนแล้วบ่ครับ <laughs> แม่นครับ
ไว้ใกล้เดี๋ยวเด้ ว่าแม่นลูกนี่มันสิบ้า ขันสังกิโลนี่หนาก็แม่อยู่ดิเนาะ
แม่นครับ
เนื้อต้องหลายๆก็แม่แท้ลูก อู้ ให้ลูกดีให้ลูกดีครับ พาพี่น้องเบิ่งงัวแบบนี้แหละครับราคาถึกๆงามๆทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย
ขาถึกๆครับ
งัวไทยบ้านเฮาครับอนุรักษ์ไว้แน่ครับ บ่รักษาบ่ยากบ้านงัวไทยบ้านเฮาเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับบัดนี้เบอร์ที่เจ็ด ก็เป็นแม่ลูกลูกผู้เด้อพี่น้องบัดเนี่ย
ครับผม
แต่เป็นงัวกลางกลางเนาะงัวไทยที่ไปหาใหญ่นี่แหละเนาะ
ครับ ครับผม
ราคาใดครับชุดนี้
สองหมื่นสองห้าร้อยครับ
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ครับผม แม่ร้อยสี่สิบบวกครับ
แม่นี่เห็นร้อยสี่สิบเนาะ
ครับผม
ความสูงแม่วันนี้ลูกภูนี่ลูกตัวใดเพิ่นครับ
ลูกตัวแรกครับเนี่ย
ลูกภูลูกตัวแรกอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ อายุ สองเดือนครับ
อ๋อสองเดือนก็ใกล้สิทับตัวนี่เนาะ
ครับ
แม่เพิ่นก็เป็นงัวนางดีเติบดอกพี่น้องนี่ห่มนางหนา
แม่นครับ
ตัวต่อไปกัดมันขึ้นก็เอาพอบามันใส่เบิ่งเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ทับน้ำบานน้ำซองนี่ตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อืม คอเล็บขำแม่นี่ก็เฮ้ย ว่ามีเข้าตัวนี้ไหม
เขาหลุดว่าหันแล้วครับ <laughs> แต่มันหูหูครับ
เอา ก็ถือว่าเพิ่นคุ้นเติบอยู่เด้
ครับผม
เนาะ คันบ่คุ้นมันมาสิยืนจังซี่กันกันหมู่มันบ่คุ้นเนาะ
แม่นครับ
ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายเด้อครับเด้องัวหมู่นี้เลี้ยงง่าย
ครับ
งัวไทยบ้านเฮานี่บ่ต้องห่วงครับปัญหาน้อยจับบายง่ายเลี้ยงง่ายครับ กินก็กินบ่หลายครับ ว่าแต่มีหญ้าให้เพิ่นเล็มแหน่เพิ่นก็อ้วนดอกครับพี่น้องไทยบ้านเฮา ขายง่ายครับราคามันถูก โอ้ตัวนี้ <laughs> ลูกก็เริ่มสิแข็งแล้วตัวนี้
ครับผม
นี่ครับ ราคาสองหมื่น
สองพันห้าร้อยครับ
สองพันห้าร้อยหาพี่น้องเมืองอยู่อยากได้เด้อครับเด้อ
ครับผม ต่อรองได้ครับ
แม่นี่เป็นแม่ที่หนังหนาเติบแล้วก็ตัวใหญ่เติบ
ครับผม
ครับเบอร์ที่แปดครับ ต้องหันก็ว่าเบอร์ที่แปดลืม <laughs> มันเบอร์ที่เจ็ดเนาะ
ครับผม
เบอร์ที่แปดนี่ลูกผูเนาะ
ครับผม
เป็นชุดแม่ลูกลูกผูโอ้ลูกงามเพิ่นนี่บาทเนี่ยลูกให้ลูกงามหันเป็นลูกผูเด้อครับเด้อ ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาสองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
นี่พี่น้อง
ลูกงามๆครับ
เขาทาดีเนาะนี่คือลูกพ่อดีเห็นไหม
ลูกพ่อดีครับ ลูกของช็อกโกแล้ตครับ
โอ ตัวนี้
ครับ
เออเดี๋ยวช็อกโกแลตให้ลูกเขาทาเด้อบัดนี้ จักเดือนนะครับลูกเพิ่นเนี่ย
ลูกเพิ่นสิเข้าสองเดือนนี่แหละครับ
อืมสิเข้าสองเดือน
ครับ ลูกตัวที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่สองอายุสองเดือนแม่นี่สูงสักไหนครับ
ครับผม สูงร้อยสี่สิบครับ
สูงร้อยสี่สิบแม่ นมก็ดีแหละพี่น้องนมดีคอ โอ้หนังหนาเนาะตัวนี้เนาะ นอกตั้งโจโก้เลยครับไม่ทึกตัวนี้แม่ละเบิงเอ้ย ข้อนี่หนาคักหนาแน่นี่แล้ว ง้อให้พอไอ้ถ้าพอดีมันก็ได้มางามสิเนาะ
ครับ
โอ้องศาดีตัวนี้แม่ โอ้ง้อหน่อยตัวนี้เป็นพอพันธุ์ได้อยู่หรอวะนี่แม่ ไข่หำเสมอนี่ครับพี่น้องไข่หำงามงาม เสมอลิ้นเลย โอ้เขาทา <laughs> นี่
ยืนสวยแล้ว
รูปรอได้นี่แม่ พูดอะ รูปรอได้พี่น้องตัวนี้ ผู้ใดเอาไปคุ้มฝอกคุ้มฟุงได้เลยเลยตัวนี้เนาะ
ครับ
แม่เพิ่นก็คอดีเล็บดีนะครับเนี่ย คอดีเล็บดีลำตัวลำตัวดี <coughs> เอาราคานี่ก็ ต่อได้เด้พี่น้องต่อเอาครับนมดีนมงาม
ครับผม
แม่นี่ มันถ่ายเครื่องดำด้วยครับเด้อ แม่เพิ่นเครื่องดำปื้อๆนี่ครับ เบอร์ที่แปดครับ เบอร์ที่เก้า
ครับผม
แม่หัวหล่นตัวนี้
ครับผม
โอ้ลูกแดงคักลูกหัวบหล่นเนาะ
ครับ ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ได้พี่น้องเบอร์เก้าแม่ลูกลูกผู้ราคาได้ครับ
ครับผม สองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้าพัน
แม่นี่ประกันร้อยห้าสิบห้าครับ
ควบสูง
แม่นครับ ใส่ยักแน่หน่อยครับ
อ๋อ แม่สูงร้อยห้าสิบห้า ลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกได้สามเดือนครับ
ลูกได้สามเดือน
ครับ
ตัวตัวใดพันลูกตัวใด
ลูกตัว ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง นี่ครับ นี่เพื่อนสีหงหงลูกจะน้อยอยู่ได้เนาะเบิ้งส่ง
ครับผม
ยืนกลมลูกไว้ ไม่คนเบิ้ง <laughs> นี่ครับมาเบิ้งทั้งพี่ โอ้เครื่องงามตัวนี้ โอ้สูงระดับร้อยห้าสิบห้านี่ก็สูงเติบได้พี่น้อง พุ่นอะเครื่องดำล่ามครับตัวนี้ โอ้ท่านพ่อลูกเพื่อนนี่แข้งขาดี
ครับผม
ลูกเพื่อนนะ นี่พี่น้องคนนั่นเบิ่งมันมันห่วงลูกอยู่ได้พี่น้อง คือ คือขันลูกไปก็ คือน้ำลูกเนาะ
ครับผม
นี่ แต่ว่าคัน คันมันอยู่กับลูกก็บ่เป็นหยัง คันลูกออกจากไปมันสิ ออกจากแม่ไปมันสิทางหลังฮึดฮึด นี่ครับมันดีเด้อหมูหมูงัวหางห่วงลูกเลยครับงัวเลี้ยงลูกดี ถือว่าลูกงามเด้อพี่น้องแขนโจโก้ได้ลูกเนาะ เบอร์ที่ใดครับตัวนี้
เบอร์นี้เบอร์ที่เก้าครับ
เบอร์ที่เก้าราคาเท่าไหร่ก็ลืม
สองหมื่นเก้าพันครับ
นี่พี่น้องสองหมื่นเก้าพันเอา เบิ่งรู้เห็นแล้วอยากได้ก็โทรมาครับ แม่ใหญ่ครับตัวนี้ร้อยห้าสิบห้าเห็น คันร้อยห้าสิบห้าบ่ต้องห่วงเนาะ
ครับ
แม่ลูกซ้ำเลยเลยราคานี่ถือว่าดีได้พี่น้องเด้อ เบอร์ที่เก้าเนาะ
ครับ
เบอร์ที่สิบนี่โอ้มาแดงคักแดงแน่จะบันเมีย สายใดเลยครับนี่พ่อใดเลยเนี่ย
ตัวนี้ท้องสามเดือนครับ
ท้องสามเดือนก็พ่อใดครับ
กับช็อกโกแลตครับ
แหม เอาช็อกโกแลตสีมันสิบ่ซ้ำจุ่มกุ่มมันลูกออกมา ดำเต็มพิกัด บ่หูบ่ตาหน้าขาครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับเอาไปเป็นแม่บล็อกเลยครับพี่น้องแม่นี่ เบิ่งเครื่อง สูงเท่าไหร่หน่อยเนาะ
สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
แม่ร้อยสี่สิบห้า ท้องเขาจะไหนก่อน
ท้องสามเดือนครับ
ท้องสามเดือนกับช็อกโกแลต
ครับผม ท้องแรกครับท้องแรก
โอ้ท้องแรกท้องแรก
แม่นครับ
ว่าสิถามว่าท้องใดล่ะ <laughs> ท้องแรกครับสามเดือนรับประกันกับช็อกโกแลตโอ้ยลูกออกมานี่ก็สิซ้ำเลยเนาะ
ครับ ว่าเคยเฮ็ดเขาเหรอแต่เขาเฮ็ดเขาบ่อยู่มั้งครับมันเลยเป็นครับ
เฮ็ดเขาบ่อยู่ติ อ๋อเอา ผมว่าบ่ เขาซื้อมาบ่ไปประกวดนี่บ่จำเป็นต้องเฮ็ดเขาเด้อ
ครับ
ซื้อมาเลี้ยงกับลูกนี่เนาะ
ครับผม
นี่ มีก็สร้างมันเป็นเขาไหม
ช่วงนั้นกำลังฮิตกันติครับ <chuckles>
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้มันรุนมันว่างามติ
ครับผม
งามบ่ได้ราคาหลาย เบิ่งเอาตามสายพันธุ์สายเลือดเบิ่งเอาตามนงตามเนื้อดีกว่าครับผมว่า ก็มักจังว่าล่ะเนาะ
ครับผม
มักบ่คือกัน ผู้ลางคนมักงามหัวลุ่นๆหนังหนาๆอาญะอันตัวผู้ลางคน
ครับผม
ตัวนี้ก็ถ้าเบิ่งลูกก็ได้พี่น้องเด้อ ในราคา สามหมื่น
สี่พันห้าร้อยครับ
สี่พันห้าร้อย ครับทุกตนทุกตัวผ้าเบิ่งมามื้อนี้ครับต่อรองในสุดโต
ครับผม
ส่งฟรีร้อยโลสุดตัวครับ
ครับ
มื้อนี้เบิ่งกันเก้าเบอร์เก้ารายการ
มีมีอีกสองเบอร์ครับ
อีกสองเบอร์บ่ครับ
แม่นครับ
<laughs> ไปเบิ่งครับพี่น้องเพราะจะเป็นหมดแล้ว
ครับผม
เบอร์สิบเอ็ดครับเป็นงัวสาวเด้พี่น้องบัดนี้โอ้ยเสียของขามันอะไรเปิดก่อนครับ เอาครับนี่มันไปวนเขา อยู่น้ำกันบ่ให้วนกันดีแท้
ครับ
จักเดือนจักปีครับแม่นี่
เบอร์ว่านี่สิจีชนขวบนี่แหละครับ
สิส้นขวบ
ครับผม
ราคาเปิดร้านไหน
หมื่นหกพันครับ
อ๋อเอาครับงามๆสวยๆแดงๆแม่ลูกพ่อใดบุ
ลูกลูกหนาเพราะท่านมีประวัติครับ
อืมแต่ว่าก็เบิ่งจากเหลี่ยมเบิ่งจากสีเนาะ
ครับผม
เครื่องเข้านี่พี่น้องดำปื้อๆเด้พุ่นน่ะโคนหางใหญ่เด้ครับเด้อ นิสัยดีบ่ผูกฮอดเข้าครับเนี่ย คุณดูต้นนี่เนาะ
ครับ
พุ่นน่ะเออบายได้เป็นต้นนี่
ครับหัวโล้นครับ
โอ้หัวโลนหัวหลุนเด้อครับเด้อเบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขาความสูงนี่เท่าใดเนาะตัวนี้เนาะ
ความสูงร้อยสามสิบ
เห็นเนาะ
มีบวกลบครับ
อ่าร้อยสามสิบน่าจะไปทางบวกพอละครับเพราะมันกันหนาเอิกผมเพีย
ครับผม
เครื่องดำดีหนังดี เอาพี่น้องหยากำลังสิมีรับรองว่าตรงขึ้นกว่านี้เนาะ หนากว่านี้อีกแค่อีกต่อไปนี่เพราะหยากำลังสิปง มันมาอยู่นั่นไม่นี่ตลอดเลย <laughs> อยู่คอกเดียวกันหมดเฮ้ยยังไง
ครับ อยู่คอกเดียวกันครับ
โอ้ยแล้วเบิ่ง บ่หนีจากกันเล่นนั่นล่ะ บ่ผูกเข้าได้พี่น้องนี่ ปล่อยเลย
แต่มันเป็นเสียกอยู่ด้วยครับ
เป็นเสียกยนบ่
แมนครับ
อ๋อง่วงกับคุณดีเลยเนาะ
ครับจูงได้ล่ามได้อยู่ครับ
อ่าเอานมติปิ โอ้เครื่องดีเอาราคานี้ครับต่อรองเอาเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผู้น้อยเบอร์สิบสองครับดึงมา ดึงมาทายเอาครับเนี่ยพุ่นไปกินหาทงหน้าราคาได้ครับ
เก้าพันห้าร้อยครับ
เก้าพันห้าร้อยเอา
เอาไป
จักจักจักเดือนจักปีแล้วนี่
ว่าปีหนึ่งแล้วครับ
อืมว่าพอปีพอดี
ครับเอาไปปล่อยถิ่มไว้สวนครับ
แม่นเอาไปปล่อยถิ่มมันมันขึ้นมาค่อยได้ราคาเลยเนาะ
ครับผม
อืม
วันขึ้นได้เห็นกำไรแล้วครับ
เก้าพันห้าร้อยก็ต่อได้อยู่ดอกพี่น้องราคานี่เนาะ
ครับต่อได้ครับ
เอาเบอร์สุดท้ายครับนี่นี่นี่ ห่วยมันก็เขาท่าของเพิ่นอยู่เด้นี่เนาะ ตกน้ำเลี้ยงหน่อยนึงบางแรงวันเนาะ
ครับผม
เอาไปปล่อยไว้ที่มันน้ำสวนน้ำปลา หัวปลาสวนข้าวเดียวครับเดือนเดียวกำไรเลย
ครับ
ผู้จะไปเฮ็ดเนื้อก็เป็นตาไปเฮ็ดละบัดนี้เนาะ
ครับ
อ้วนขึ้นมานี่
เก้าพันหาบ่ต่อรองกันได้ครับ
นี่ <laughs> ราคามันถูกพี่น้องอาศัยราคาถูกกับพันหา อ่ะเบอร์สุดท้ายเนาะ
ครับผม
ครับวันนี้ของใจเบอร์ใดด้วยครับขอไลน์มา
ครับผม
ให้เบิ่งอีกก็ได้เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าสองครับ เก้าหกหนึ่ง สามเจ็ดเก้าเก้าครับ
นี่ครับพี่น้องเบิ่งบ่ท่านฟังบ่ท่านผมจะขึ้นให้ครับ
ครับผม
อืมเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
เบอร์ไลน์ศูนย์หกสาม ศูนย์สี่หนึ่ง สามหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
นี่คือเบอร์ไลน์
ครับผม
บัดนี้เฟซครับ
เฟซบุ๊กณฐปกรณ์สาคุณครับ
อืม สามช่องทางนี่พี่น้องสามารถติดต่อได้
ครับผม
สุดท้ายอีกมีหยังอีกบ่ครับ
สุดท้ายก็ขอพี่น้องเกษตรกรติดตามฟาร์มหน่อยๆด้วยครับผม
ครับผม
ครับ
พบกันคลิปใหม่คลิปต่อไปครับผมอนันต์ ออนทัวร์กำไรฟาร์มบ่าวโอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ